Deck Encounter นะครับ Pale Moon นะครับก็จะมีร่างใหม่ออกมาเป็นอย่าง Venus Luquier นะทำให้ deck มันค่อนข้างเจ๋งมากเลยนะครับผมเอามาจากช่องช่องหนึ่งนะครับเป็นของคนไทยเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ตรงนี้แปะนี่เลย ช่องนี้ทำคลิปได้ดีมากเลยนะครับแนะนำให้ไปดูได้นะครับผมไม่ได้จัด list เองนะผมแทบจะลอกเขาเลยแหละลอกเลยนะมั้งน่าจะลอกเลย <laughs> เพราะว่าเขาจัดได้ดี Coral ครับโอ้โห deck เก่งมากนะครับ deck นี้เราเริ่มก่อนครับผม ดูโร เราต้องการคอรัลต้นเกมเพราะท้ายเกมมันแรงมากครับ ทิ้งนี่ไปเลย ride ครับผมเป็นอีเลน่านะครับแล้วก็ได้แค่เท่านี้แล้วจบ turn จบ turn เลยนะครับแต่ว่าประเด็นคือตอนนี้เราไม่มีการ์ดที่จะไว้หาเกรด3จาก deck เลย นะ ต้องลุ้นดวงหน่อย เฟรสตาคอรัลน่ารักมากเลยอ่ะคิดถึงมากครับไม่ป้องกันฮะโอ้ยนี่ซับคอรัลเหมือนกันเหรอ ซับคอรัลครับ ลูเคียใช้ใจเธอ2ใบนะหวังว่าเธอจะไม่ตกอีกนะ โอเคครับผม ride เป็นลิเลียนครับ skill ใครก่อนดี skill ของ อีเลน่าก่อนเปิด7ใบครับเอา1ใบเข้า soul ได้นะ1ใบเข้า soul อากินดากอนแล้วกัน แล้วก็ skill ของใบนี้ พิสก้า Energy Blast 3จั่วการ์ด1ใบ อ้อมีตัวนี้แล้วก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ แต่ว่า มันก็ ไม่ได้ขนาดนั้นนะ พอ skill เมื่อลงจากมือ Energy Charge 1ครับผม เอาเลยเราแห่ได้ก็ลองแห่ไปก่อน คอโลแรงมากนะครับอย่ายื้อไป ride 2ได้ ride 2นี่ตายได้เลยนะ ขอฮิวได้ไหม จะเป็นพระคุณอย่างมากโอ้ไม่ใช่เอ้ยแต่ได้อยู่ มีดีได้เยอะนะครับ boost เสร็จ retire จั่วครับถ้ามี Energy 3 blast 3ใน turn นี้นะครับ หรือมากกว่าเฮ้ยโอ้โหสวยเลยงี้ ถือว่าได้เลยนะเนี่ยเอ้ยได้แล้วเราเล่น4 wave turn แรกได้แล้วครับถือว่าเยี่ยมยอด ถือว่า ของเท่ของเท่ของจริง นครจริงนครแท้เดี๋ยวมึงโดนเอ้ยเดี๋ยวโทษที ส้นตีนยางส้นตีนฮะยาง ride ครับเป็น Shiny Star Coral โอ้น่ารักมากเลยนะครับทำอะไรได้วะจำไม่ได้อะเมื่อถูก ride ทับเปิดการ์ด7ใบบนสุดจากกองครับเอาคอรัลที่เป็นเกรด3เดี๋ยวโชว์แล้วโอ้ ต้องคอรัลเกรด3ทั้งนั้นด้วยเหรอ ถ้าไม่เจอก็สับกอง ดีนะเหมือนหา Persona ride อะ blast 1ครับเอาคอรัลจาก drop zone ขึ้นมือครับ โอเคขึ้นมือไปแล้วแล้วก็มี skill เมื่อถูกยกนะครับ ไม่ใช่ เมื่อถูกเอาเข้า soul จากความสามารถนะ แล้ว van อีกฝั่ง เอ้ย van ของเราเป็นเกรด3ที่เป็น Coral Energy Charge แล้วก็ได้บวก 5,000 อันนี้ยกได้ การนั้นยกได้ ใบนี้ยกได้สินะ ขอ1 damage เพื่อรับ trigger โอ้ไม่มี แย่จุงเบย อ่ะ OT ครับผม ได้มาเลย โอเค ไม่มีเนาะ ทิ้งไปเลย เดี๋ยวเรายัด soul แทนนะ ไล่ skill charge 1เอาการ์ด1ใบขึ้นมือเมื่อกี้ก็เอาคลีนะครับ ง่ายๆ นี่เมื่อ call ยัดเก็บ3ได้ โอเค การ์ด1ใบเข้าสู่ soul เอ้ยแต่ก็เล่นได้นี่หว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าเล่นไม่ได้นะ โอเค skill Vanguard Energy Blast 3เอาการ์ด1ใบเข้าสู่ soul ครับผม แล้ว call เกรดต่างกันนะฮะ3ใบนะ เอาเป็นเกรด2ก่อนเลย แล้วก็เกรด0อันนี้กลับเป็นเกรด0นะครับ แล้วก็เกรด1ขอให้มันเต็มเต็มสนามไปนะ skill soul charge โอ้ชาร์จสวย skill ยัสโซจั่วการ์ด1ใบ skill เมื่อถูก call จากความสามารถนะครับ โดยความสามารถ act นะครับ เอาเข้า soul เอา1ใบเข้า soul แล้ว call ลงมาปั๊บแล้วก็ skill อีกทีหนึ่งเอ้ยทำไมเราไม่เอานี้เข้าวะ แล้วช่างมันเถอะยัสโซจั่ว เปลี่ยนมือ skill 2ใบนี้ เอาเกรด3เพลมูนครับ2ใบ โอเค เพียงเท่านี้ vanguard เราจะบวก 5,000 นะครับ แล้วก็ skill Rising Dragon นะครับ จะบวก 20,000 เพราะ call ครบ 4 ใบใน turn นี้นะ โอเค ตัวนี้ก็จะตีเบาๆหน่อยนะงั้นเอาเป็นว่าเอา 30,000 ตีก่อนเลยง่ายๆนะครับ heal trigger heal ไม่ได้นะ งั้นเอา 21,000 ตีเลยแล้วกัน ตอนแรกกะจะเก็บข้างนี้ไว้แล้ว จะลืมตัวนี้นะ ขอโทษครับ ขอโทษครับทุกคน van ตีครับ skill ยัสโซ2จั่วครับผม no problem ขอบคุณ thank you very much นะครับแล้วก็ skill Barking Dragon เข้า soul แล้ว call ได้ครับ2โอเค อันนี้ยัสโซก่อนครับ จั่วโทษทีเพื่อน ขอทำไอ้นี่ก่อนนะเอาเกรด3เฮลมูนครับ เอาเข้า soul ก็จะเหลือตัวนี้ตัวนี้นะ คือมันเก่งตรงที่มันรีด deck เก่งมากนะ finish เอ้ยฟิตอะไรอ่ะ finish 31,000 vanguard ครับ จะกาดหรือเปล่านะ กาดอยู่แล้วแหละนะ 35,000 เลือกที่จะปล่อยเลยเหรอ แต่เป็นผมก็เลือกที่จะกาดนะครับ ก็เมื่อกี้กาด2ได้แล้วนี่นะ เฮ้ย อย่างนี้ต้อง over แล้วปะ critical ครับ สวยครับผม second check ครับไอ้ persona ride เยี่ยม ว่าดวงดีดวงดีดวงดี 48,000เลยการลำบากเลยนะทีนี้ แต่ว่าเมื่อกี้ชิว4 30,000เนี่ย 50,000พอดีเป๊ะ โอเค จบ turn อาเนนโด หวังว่า turn แรกจะไม่ทำให้ผมยับยุยี่นะครับ คลีออกไป4ใบ5ใบแล้วยังไงดีนะ deck นี้ใช้ blast แค่ turn ละใบเองนะครับ สุดยอดนะ <laughs> ride เป็นออโรสตาคอรัลครับ เก่งมาก <laughs> shield คอรัลทุกใบบวก 5,000 นะครับ skill แรกแล้ว skill ที่2ครับ เอาการ์ด1ใบเข้า soul จั่วการ์ด1ใบนะครับ และถ้าเอาคอรัลเป็นเข้า soul ครับ เมื่อจบการต่อสู้นะครับ ที่อยู่ในโจมตีนะครับ stand rear guard ได้1ใบนะแล้วก็ Energy Blast 4นะครับ เมื่อเริ่ม Attack Phase Battle Phase อะไรนะครับ แถวหน้าบวก 5,000 นะครับ ตามคอรัลทุกๆ2ใบนะครับ และถ้าอีกฝั่งเป็นเกรด3 van จะบวก1 cri โอ้โห คือมันเก่งมากอ่ะ มันแบบเล่นเหมือนภาค G เลยนะตัวเนี้ย สุดยอด ได้ Triple Drive นะครับ จาก skill ของเกรด1เมื่อถูกเอาเข้า soul ด้วยความสามารถของการ์ดนะครับ แล้วก็ van เป็นเกรด3บวก 5,000 ได้ Triple Drive นะครับ ถ้ามี PG Elementaria ที่สุดก็น่าจะดีนะครับ คอรูริก้า ยูริกะนี่เป็นตัวที่ ไม่น่ามีวันตก <laughs> เป็นตัวสามัญสุดยอดเลยนะครับ แต่ว่า ก็จะถอดโซนะ คิดดีๆ นี้ได้หงายแดมครับ ผมว่าเธอหน้าปิดได้ ผมเชื่ออย่างนั้น อันนี้เอาการ์ดคอรัลจากกลับขึ้นมือครับ ก็เหลือแค่น้องเฟรสตาแล้วนะ ผมก็จะเอาน้องเฟรสตาขึ้นมือ ตัวนี้เมื่อถูกคอรัล stand บวก 5,000 ด้วยนะแล้วเมื่อโจมตีบวกอีก 5,000 คุณคิดดูมันจะแบบแถวหน้าก็บวก นู่นก็บวก ตีเป็นร่าน โคตรแรง คอรัลนี่ยังเน้นความแรงเหมือนเดิมนะครับ สุดเจ๋งเลยทีเดียวนะครับ แค่นี้แถวหน้าก็บวกหมื่นแล้วนะครับ ไอตัวนี้ตีบวก 5,000 นะครับ ไอตัวนี้ skill บวก 5,000 อยู่แล้วนะ ถ้ามีคอรัล4ใบหรือมากกว่าในการ์ด ชื่อใน soul นะแถวหน้าบวกหมื่นนะ van บวก cri นะ โอ้โห ตีเสร็จลุกได้นะ ไม่ตีไอ้นี่ชาร์จจั่วด้วยนะแต่ไม่อันนี้เข้าจาก soul ลืม แล้วตอนนี้เรียมันตีไม่แรงครับ แต่ว่ามันจะตีแรงก็ต่อเมื่อผม อันนี้การก่อนแล้วกัน ไปเลยน้องบาซูก้า ป้องกันครับ 36,000 2คริ ต้องการอยู่แล้ว เดี๋ยวไรเดี๋ยวไรเดี๋ยวไร ฟรอนอย่างนั้นเหรอ คือริติคอริกา ปล่อยหมดเลยดีไหม โอ้โห อู้หู triple double cri หรอ ถ้าเมื่อกี้ปล่อยแล้วก็สีแดงนอนๆนะฮะจังหวะนั้นอะ <laughs> โอเคข้างนี้ก็ต้องปล่อยอะไรตีตั้ง63,000ให้พี่กาแต่พี่ <laughs> ใครจะไปกาเป็นเพื่อนพี่ครับฮะ68,000ไม่ใช่63,000โอ้ my fucking god แล้วกาดยังไง1ใบ2ใบ3ใบไม่มี trigger เลยนี่ชลิดเด็กอะไรวะเนี่ย นี่ขึ้นมือได้นะครับ ชลิดเด็กภาษาอะไรเนี่ยฮะ ทำอะไรลงไปอ่ะ แต่เธอหน้ายังไงก็ชนะแล้วล่ะผมว่านะต้องชนะแหละ ป้องกันฮะเธอหน้า final turn แล้วครับ ไม่ชนะไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วนะ ขอเรานี่มันสุดยอดจริงจัว trigger น่ะผมว่าแล้วเพเรสนาไรโดจิไม่โด จังหวะนี้ก็คงทำได้แค่ เรียกเพื่อนออกมาเหมือนเดิม ไปรออะไรล่ะ นิจิบะ3การ์ดหนึ่งใบเข้าสู่ คอการ์ดคอเพื่อนลงมา เกรด2เกรด0เอ้ยอันนี้นับเป็นเกรด1แล้วนับเป็น ช่างมาแล้วกัน ไม่คอแล้วคอแค่นี้นะครับ เอ้ยต้องคออีกดิไม่ได้ไม่ได้ ถ้าไม่คออีกเดี๋ยวมันจะไม่เพิ่มพลัง นี่คอหลังไว้แล้วกัน แต่ข้อเสียคือมันตัวที่คอไม่ได้บวก 5,000 เหมือนร่างเก่านะ แต่ว่าแค่นี้ก็แรงแล้วแหละเอาอะไรอีกอะ skill นะครับเอาการ์ดหนึ่งใบเข้าสู่ soul แล้ว call การ์ดหนึ่งใบฮะ ปังอันนี้เมื่อถูก call มาจาก soul แถวหลัง van ติดลูเกีย soul blast หนึ่งครับผม soul blast แถวหน้าแล้วกัน แถวหน้าบวก 5,000 skill ของ Rising Dragon ทั้ง2ตัวเห็น call 4ตัวบวก 20,000 skill ของ Vanguard อีกทีครับเอาบวก 5,000 ข้างละ 50,000 oh my god นะครับ skill ดับลาสหนึ่งครับผม ตัวนี้ ให้ตัวนี้ได้บวกได้เข้า soul ได้นะครับ ไม่พอผมเชื่อว่าไม่พอถ้าไม่มี PG 2ใบผมเชื่อว่าไม่พอ ไม่พอแน่นอน 50,000 Vanguard แบบ 58,000 ด้วยอ่ะ เอ้าลืม 58,000 แบบไม่มีอีโก้ คิดหนักคิดหนักคอรอนครับ นี่คือถ้าเด็กแบบนี้เจอกันนี่คือวัดที่เริ่มก่อนเลยนะ ใครเริ่มก่อนคือโคตรได้เปรียบ ยังไงดีอ่ะ ผมเอาวันนี้เปิดก่อนก็ได้แหละ แต่ผมกลัวมี2 PG ว่ะ ไงถ้ามี2 PG ไงก็แพ้อยู่ดีป่ะ ใช่ไหม ใช่ ใช่จริงด้วย งั้นเอา50,000เปิดต่อครับ ต้องมาลุ้นว่าจะมี2 PG หรือเปล่า 33,000 ยิง 15,000 โอเค เอ้ยอีก 20,000 ดิ แวนโจมตีนะครับ skill ดูดเดีย2ตัว บวก 5,000 จั่ว แวนบวกคลี แล้วก็ skill เข้า soul คอตัวเอง มันจะบวกไป 30,000 นะครับ ใช่ แถวนี้ตัวนี้บวก 5,000 ตัวนี้บวก 5,000 โอเค เข้า soul จั่วครับ โอเค ได้ PG มากัน ถือว่าได้อยู่ Twin Drive โอวาทุริกา <laughs> ไม่ต้องละ จวดใบหนึ่ง แล้วก็ second check ดู เอ้ย ดิฟ OT แล้วก็ second check ครับผม draw trigger ครับ draw พลังจัว retire เขาได้ อุ้ย ถือว่าเยี่ยม <laughs> ถือว่าเยี่ยมยอด โอเค ไปเลย100 ล้านกับอีก 68,000 ฮิว <laughs> ดวงหนอ ดวงหนอ ดวง แต่รอดแหละ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น การมันมือเยอะขนาดนี้ไม่รอดได้ยังไง ยกเว้นเขาจะ OT สวนนะ พิซซ่าไหม ไม่มี ไม่มี ถือว่าเยี่ยม โอ้ โว้โว้โว้ พลังลดลงนะครับ นะฮะ อ๋อ เดี๋ยวเอาเข้าโซได้อยู่ดีนะ เอาตัวไหนขึ้นมือครับ ไม่มีเกียร์หนึ่งแล้วนะ เอามีนี่หว่า ก็จะบวกหมื่นเหมือนเดิม หวังว่าจะไม่เจอ over trigger นะครับ triple drive บวกหมื่นบวก cri แต่ว่าเขา triple drive ได้น่ากลัวอยู่นะ ยังไงดีนะ <laughs> น่ากลัวจริงๆเลย เงินบวกครีเรียบร้อย เรียบร้อยกระเทียมดอง3ได้อ่ะครับผม3ได้ นี่เราไปกาดแวนได้ อ่ะโดน over ก็แพ้เหมือนกันนะ ไซถามได้เอเลเมนเทเรีย is free BW โอเค ขอบคุณที่บอก อ่ะเดี๋ยวนะ 15,000 ไปครับ เอาละนะใช้เลย skill shield บวก 15,000 แล้วก็กาดอีกครับผม ก็จะเป็น2ได้และอันนี้ก็3แล้วกันนะ กลัวกลัวกลัว อย่า over อย่าโอเค อย่า over เด็ดขาด นี้บวก 5,000 จาก skill ครับผม เมื่อลุกนะเมื่อตีก็บวกอีก 5,000 ก็จะตี 30,000 เป๊ะเป๊ะ นี่ 25,000 เก็บ PG ไว้ได้ อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เมื่อตีบวก 5,000 ด้วยปะ ใช่ไหมใช่หรือเปล่า 65,000 ก่อนโอเคเอาไปเลยครับ 15,000 เนี่ย ตีบวก 15,000 ก็เอาไปเลย double ฮี double draw double draw ของแท้เลยนี่ double draw นี่ โอเคนี่คือ final turn ของแท้ ไม่ persona แล้วนะครับไม่จำเป็นนะ โอเค มีจีบา3ยาโซ ขอ3ตัวเกรด3เกรด0เกรด1ก็ได้แหละแล้วก็เกรด2โอเค skill ยาโซ คอ skill ตัวบาส นี่คอเขา4ตัวเรียบร้อย skill โอเคเอาการ์ดหนึ่งใบเข้า soul แล้วก็ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค แล้วก็ skill เลือกใบนี้ โอเค แถวหน้าบวก 5,000 จาก skill แล้วก็ skill ตัวนี้บวกอีก 5,000 จาก skill ตัวนี้เมื่อถูก call จาก soul บวก 10,000 แล้วก็ตัวนี้อ่ะ ไม่ใช่ 15,000 นี่ skill ตัวนี้บวกอีก 20,000 จาก skill ไม่รอดหรอกนะ <laughs> อันนี้เป็น rear guard ใช่ไหม อ่ะผมลืมไปครั้งที่แล้วมันปัด 5,000 นี่ต้องเป็น vanguard โอเค นี่มา vanguard พลังเยอะกว่าเดิม 5,000 นะขออภัยด้วย นะ errata นิดหน่อย 40,000 attacker ต้องปล่อยเอาที่ over แล้วล่ะกลับไม่ไหวหรอก กลับไม่ไหวจริงถ้าไม่ได้ over อ่ะ มันผมก็2คีด้วย โอเค GG ครับผม ฟิว GG ฮะ โอ้แต่ว่า deck นี้ก็รีดกองเก่งอยู่เหมือนกันนะทำให้เราเช็ค trigger เยอะมากนะครับ นะ สำหรับวันนี้นะครับอาสกาจังนะฮะขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี